เป็นกระแสร้อนต่อเนื่องจริงๆ
ครับ
จนมาอัปเดตกันล่าสุดวันนี้เลยนะคะ กับกรณีดาราสาวดิวอริสราที่ต้องสงสัยมาตลอดว่าใช่นักแสดงคนนี้ไหม
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีไฮโซดังมาดามเมนี่เนี่ยเขาออกมาประกาศทวงของแบรนด์เนมของเขามูลค่าสูงถึง 62 ล้านบาท
ไม่แต่วันนี้ดิวก็ยอมรับแล้วนะ
ดิวยอมรับแล้ว
ว่าใช่ตัวดิวจริงๆ
ใช่และประเด็นก็คือแต่ของเนี่ยอยู่ไหน เพราะมีรายงานว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมูลค่าสูงมากเนี่ยมันกระจายไปอยู่ตามร้านจำนำต่างๆนะ
คุณแจ็คอย่าว่าเลยเขาบอกอยู่ในมือรัฐมนตรีหนึ่งคน
นี่ไงยังไม่รู้ว่าเป็นใครเอาเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้แต่ละฝ่ายก็ออกมาชี้แจงกันแล้วนะคะเริ่มต้นจากโพสต์ของมาดามเมนี่ก่อนนะคะหรือว่าดร.เมวาสนาอินทแสงที่โพสต์ตามหาของรักหายไป5รายการมูลค่า62ล้านบาทโดยให้คุณดิวอริสราเนี่ยยืมไปเพื่อแก้ปัญหาชีวิต
ใช่ ครับ ครับ
เป็นเวลา15วันซึ่งดิวเนี่ยอ้างว่าจะเอาของเหล่านี้ไปวางไว้กับพี่คนหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นการไปจำนำนะเหมือนเป็นการไปเป็นหลักประกันให้กับเจ้าหนี้ของตัวเองว่าดิวเนี่ยมีสมบัติไม่เบี้ยวหนี้แน่นอนนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยครบ15วันไม่เอาของกลับมาคืนแล้วเจ้าของเขากลับไปเจอของเนี่ยมันกระจายไปอยู่ตามร้านต่างๆเธอถึงกับบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนผิดที่ไว้ใจคนมากเกินไปเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดค่ะ
ครับ
เหมือนเราให้คนยืมด้วยเจตนาด้วยมิตรภาพด้วยความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่ความเป็นเพื่อนเนาะเพื่อนเป็นน้องอะไรเงี้ยแต่เราได้รับกลับมาด้วยความ โกหกหรือสะท้อนให้รู้สึกว่าเราเสียศักดิ์ศรีอ่ะอันนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่รู้สึกว่า ต้องออกมาปกป้องตัวเองไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องแค่อยากได้ของคืนแค่นั้นเองแค่อยากได้ของเราคืนของเราเราก็รักของเราเนาะเราก็
โอ้โหนี่
โอ้หลายคนฟังบอกคุณเมย์เป็นคนที่ใจดีมากๆอ่ะ
ก็ คือวันนี้พูดจริงนะคุณเมย์หลั่งน้ำตาเลยนะ
เอาจริงๆคุณเมย์ว่าไงรู้ไหมในความรู้สึกตัวเองอ่ะคือทำไมโง่แล้วโง่อีกใช้คำนี้เลย
เพราะว่ารักน้อง
ทีนี้คุณผู้ชมครับดูทรัพย์สินต่างๆละกัน62ล้านมันมีอะไรบ้างนี่คุณผู้ชมครับโอ้แต่ละชิ้นนะเนาะคุณแจ็คเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะไล่มาตั้งแต่นี่เลยครับสร้อยเนี่ย
สร้อยเลยเส้นนี้ แบรนด์เนม
26ล้าน
ซึ่งมีเส้นเดียวในโลกนะคะเส้นนี้เพราะว่ามาดามเมนี่เนี่ยแกไปประมูลมา
อัพ ครับ ใช่แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง15ล้าน
นี่บูการี
บุกรีครับนาฬิกาอีก13ล้าน
ค่ะ
กระเป๋าอีก2ใบถ้ารวมแล้วมูลค่าก็คือทั้งหมดเดี๋ยวคุณผู้ชมครับโอ้โห62ล้านอ่ะ
ใช่
เยอะมากทีนี้พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าพอมาเป็นข่าวร้านรับจำนำรายหนึ่งออกมาให้ข้อมูลบอกมีรุ่นน้องคนหนึ่งแนะนำให้คนชื่อบอสทักมาคุยเพื่อจำนำทรัพย์สินดังกล่าวบอสบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยที่เห็นในแชทเนี่ยเป็นของเพื่อนแต่ร้านเนี่ยบอกเลยไม่รับเพราะว่าทางร้านเขามีกฎนะว่าเจ้าของเนี่ยต้องมาเองทุกกรณีทางร้านจึงออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจและยินดีให้ความร่วมมือซึ่งทาง มาดามเมนี่เนี่ยก็ขอให้ทนายติดต่อไปเจ้าตัวบอกว่าเห็นของแล้วถึงกับหัวใจสลาย
ของเขาแล้วราคาไปเหลือแค่นี้อย่างสร้อย 26 ล้านไปขอจำนำเหลือ 10 กว่าล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มาที่ไปมีข้อมูลว่าคุณดิวเนี่ยไปติดหนี้ซุงสตาวินซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแล้วถูกตามทวง
ใช่ ครับ นี่คนนี้ฮะ
ดิวก็เลยเอาเรื่องนี้ปรึกษากับมาดามเมนี่ก็เป็นที่มาของการยืมทรัพย์สินกันซึ่งคุณซุงเองก็ออกมาโพสต์ว่าช่วยคนผิดชีวิตเปลี่ยน
ครับ
เพราะซุงถูกเอาชื่อไปอ้างเพื่อยืมทรัพย์สินกับมาดามเมนี่ทำให้ซุงจะโดนหมายเรียกหาว่าเป็นจุดเริ่มต้นคดีนะคะต่อมามีเพจดังแฉว่าสร้อยมูลค่า 26 ล้านบาทที่ดาราสาวยืมไปตอนนี้ไปอยู่ในมือของรัฐมนตรีท่านหนึ่งแล้ว
ครับ
เนี่ยนะ
นี่ เดี๋ยวสร้อย
ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชม
นี่
อันนี้อีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวเราไล่ให้ดูสมบัติแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
เส้นที่เป็น สีเขียวเขียวมรกตนี่เส้นนี้
มรกต เส้นนี้ อยู่กับรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าทีนี้อย่างนี้นะมีเพจดังออกมาแฉด้วยเพิ่มเติมว่ามีแชทที่ดาราสาวเนี่ยเรียกรวมพลคนใกล้ชิดเพื่อมาคุยกันในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็หนึ่งในรายชื่อที่เรียกมาเนี่ยชื่อมันไปพ้องคล้ายกับคนที่พยายามจะเอาข้าวของเนี่ยไปจำนำกับร้านร้านหนึ่งด้วย
ครับ ก็คือโยงไปชื่อคนที่ชื่อบอสอะถ้าพูดตรงๆทีเนี้ยพอบอกว่าสร้อยไปอยู่กับรัฐมนตรี
ใช่ ค่ะ
นักข่าวก็เลยไปถามไผ่ลิกครับไผ่ลิกพี่ชายที่แสนดีของดาราสาวดิวให้ข้อมูลยอมรับว่า2วันก่อนเพิ่งจะคุยกันไถ่ถามเรื่องที่เกิดขึ้นก็มีการเตือนดาราสาวไปบอกว่าหากเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้มาขอยืมเงินหรือมาขอความช่วยเหลืออะไรนะคุณไผ่ว่าอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องของสร้อยมูลค่า26ล้านที่มีคนไปลือกันละกันว่าเอา เป็นของรัฐมนตรีไปอยู่ในมือรัฐมนตรีแล้วคุณไผ่ลิกยืนยันชัดเจนว่ารัฐมนตรีท่านนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีเกษตรแน่นอน 100% ส่วนจะเป็นใครให้ดิวเปิดเผยเองดีกว่าครับ
การใช้เงินเกินตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยได้พูดกันแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ผมว่า ผมก็ได้พูดไปแล้วว่าก็ติดหนี้หรือว่าทำอะไรก็คงต้องรับผิดชอบในสิ่งนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าของอยู่ที่ไหนคงจะรู้แล้วแหละ คงมานั่งโกหกวันนี้ไม่ได้หรอก
ต่อมานะคะคุณดิวก็ชี้แจงวันนี้ทางช่อง 3 ก็ชี้แจงผ่านรายการทั้งน้ำตาด้วยนะคะอ้างว่าหุ้นส่วนเป็นคนให้ไปคุยเพื่อยืมทรัพย์สินเอาไปจำนำเพื่อใช้เงินคืนกับคุณซุง
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ดอกเบี้ยที่ผ่านมาคุยกับมาดามเมนี่ตลอดเพื่อช่วยกันหาทางออกกันในเรื่องนี้แต่ไม่คิดว่าจะถูกแปลเจตนาผิดส่วนสร้อยคอมรกตโลตัสเนี่ยคุณดิวก็ยอมรับนะคะว่าของอยู่กับรัฐมนตรีคนหนึ่งจริงแต่เดี๋ยวจะประสานขอเอาของกลับมาคืนให้ได้
คือวันนี้เอาจริงๆนะทั้งเมย์แล้วก็คุณดิวเองก็มีโอกาสได้คุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ร้องไห้ด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
ดิวเองเนี่ยยอมรับว่า ทุกอย่างหนูผิดเอง
ค่ะ
ทุกอย่างหนูผิดเองหนูเอาเงินเนี้ยไปลงทุนทำธุรกิจแล้วธุรกิจของหนูคือไม่ประสบความสำเร็จเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูใช้เงินเกินตัวค่ะ ซึ่งถ้าใครย้อนกลับไปดูในโซเชียลของเธอเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเธอใช้เงินเกินตัวจริงๆไปเที่ยวเนี่ยใช้เงินวันละ1.5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะใช้เงินเกินตัวไปมากเธอก็ร้องไห้นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้ทางออกมันจะเป็นไปยังไงคุณผู้ชมนี่อ่ะเอาดูที่เธอพูดนะหนูเป็นคนผิดคนเดียวขอโทษพี่เมย์จริงๆค่ะจะรับผิดชอบจัดการให้พี่เมย์ให้ดีที่สุดหนูใช้เงินเกินตัวจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ทางออกคืออะไรทนายความบอกว่าตอนนี้มันมี2ทางออกให้กับดิวนะ คือมาดามเมนี่ดิวและร้านรับจำนำต้องมานั่งเจรจากันเอาของคืนมาดามเมนี่ไปให้ดิวเนี่ยเซ็นรับสภาพหนี้กับทางร้านแล้วไปใช้หนี้กับร้าน
แต่ร้านจะยอมเหรอไม่มีสมบัติเป็นหลักประกัน
เอาก็ต้องแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีทีนี้ทางออกอีกทางหนึ่งก็คือมาดามเมนี่เนี่ย ไปดำเนินคดีอาญากับดิวฐานฉ้อโกงเพื่อให้ดิวเนี่ยมีสภาพเป็นผู้ต้องหาแล้วของทั้งหมดที่อยู่ในร้านนะก็จะกลายเป็นของโจรฮะ
ก็คือจะเข้าคดีรับของโจร
มิฉะนั้นร้านต่างๆก็จะมีความผิดตามไปด้วยอันนี้คือ2ทางออกที่ดิวจะต้องไปหาทางออกและต้องคุยกันนะครับ
ค่ะแต่ว่ามีบางชิ้นที่ตอนนี้ทางมาดามเมนี่คุยกับทางร้านเองแล้วร้านเขาน่ารักเขาก็บอกไม่เป็นไรคือบางทีเนี่ยถ้าไม่มาจ่ายดอกเบี้ยของมันหลุดเป็นของร้านแล้วแต่ร้านเขาจะถือไว้ให้ก่อนเพราะไม่เอาไปทำอะไรต่อเพราะรู้ว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นนะอ้าวทีนี้อย่างนี้คุณดิวเนี่ยบอกว่าถ้าหากมาดามเมนี่จะดำเนินคดีเนี่ยก็ยอมรับสภาพหนี้กับร้านต่างๆที่เอาของไปวางไว้เพื่อให้คุณเมนี่ได้ของคืนไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
ส่วนจะดำเนินคดีต่อสู้กันยังไงก็ว่าไปขอยอมรับผิดขอโทษมาดามเมนี่และขอโทษสังคมตอนนี้ตัวดิวอยู่ไต้หวันไม่ได้หนีนะคะทันทีที่กลับถึงไทยจะไปชี้แจงที่กองปราบทันทีส่วนสามีเนี่ยไม่ขอให้มาร่วมรับผิดชอบอะไรขอให้ดูแลลูกให้ดีก็พอขอให้รักลูกเหมือนเดิมแล้วก็
ครับ
ตัววันนี้คุณดิวฝากอย่างหนึ่งว่าจะคอมเมนต์จะด่าว่าอะไรเชิญแต่ขออย่างเดียวนะคะว่าขอความกรุณาอย่าไปพาดพิงถึงลูกและครอบครัวซึ่งอันนั้นเขาไม่เกี่ยวข้องเนาะ
เขาไม่เกี่ยวข้องนี่แหละฮะคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ